สวัสดีครับคลิปนี้ผมมาอยู่ที่ ใจกลางจังหวัดศรีสะเกษ มางานมหกรรมสินค้าของดีเขาเรียกว่าสินค้าของดีสี่ภาคก็อยู่ที่ศาลากลางนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมว่า มันเหมือนกับงานเขาจัดขายมหกรรมอย่างทุเรียนเนี่ยจะเยอะที่สุดว่างั้นนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชม เนี่ยเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ2568เราไปดูกัน โอ้โหอยู่ในนี่ก็คงจะ ทุเรียน โอ้โห สวนพันทิพย์หมอนทองแท้ อันนี้สุกพอดี กรอบนอกนุ่มใน มีเป็นขีดเลยนะ
นี่ป้าจะเอาสองกล่อง ป้าจะเอาสองป้าต่อเพื่อน750เพื่อนไม่ให้
ทางนี้ก็สวนอินทราทุเรียนภูเขาไฟ เหมือนกัน โอ้โห ทุเรียนและทุเรียนภูเขาไฟ เยอะมากเลย
แจ็คมาให้น้องเคยหิวอีกแล้วตัวเองไปเอานู่นเลย
บอก ภูเขาไฟอำเภอขุนหาญเกรด A 160พร้อมทาน
มันจะขาดก็หนูน้องที่มันจะขาดไหมเดี๋ยวไปตรงเท้าน้องไง
นี่พันก้านยาว พันก้านยาวก็ก้านยาวจริงๆนะลูกเนาะ ก้านยาวโลละ180ใช่ไหมลูก อันนี้ก็ก้านยาว ก้านยาว180โอ้โห เนี่ยทุเรียนภูเขาไฟ จ้าเอ๋สวนทุเรียนภูเขาไฟสวนพอคนสวน
ถามได้ค่ะมีหลายราคา
มีหลายราคา
ภูเขาไฟแท้จากขุนหาญค่ะ
อันนี้จากขุนหาญเนาะอำเภอขุนหาญ ลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลยลูกนี้ กี่กิโลเนี่ย เป็นไงลูกขายดีไหมคะ ลูกค้าเยอะไหม เยอะอยู่เรื่อยๆใช่ไหมลูก ครับผม เอาชิมเหรอลูก พ่อเป็นคนไม่ค่อย เอาสักหน่อยนะลูกเนาะ
ค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
นี่เลย ลูกสาวให้ชิมโอ้ยทำไมมันใหญ่แท้ลูก เอาจับให้พ่อจับไปพ่อฉีกให้พ่อนี่ อันนี้พัน หมอนทองเดี๋ยวชิมหมอนทอง
อันนี้กรอบหรือสุกเนี่ย กินพรุ่งนี้ค่ะ
อร่อย
กินพรุ่งนี้
หมอนทอง
อันนี้
ทางนี้ก็เช่นกันโอ้โหแต่ละลูกแต่ละลูก ใหญ่เสียเหลือเกิน สวัสดีค่ะสองสาวสวย
ค่ะเลือกก่อนดูก่อนได้นะคะ
เป็นไงลูก
เลือกเองก็ได้นะคะเก็บสวยๆเลยค่ะอันนี้เป็นกล่องเก็บกลิ่นนะคะ
เลือกเอง อะไรนะลูก
อันนี้เป็นกล่องเก็บกลิ่นทุเรียนค่ะเผื่อแบบเดินทางมาแบบมีคนที่ไม่ชอบทุเรียน
โอ้เก็บกลิ่นทุเรียน
ขอบคุณค่ะ
นี่
อร่อยมาอีกนะคะ
อันนี้กรอบ เป็นไงจากอำเภอไหนนี่ ขุนหาญไหม
จากกันทะลักค่ะ
โอ้กันทรลักษ์
บ้านซำตะลม บ้านซำตะ
บ้านซำตะลมเหรอ
ค่ะ
พ่อก็เพิ่งมาจากบ้านซำตะลมนะนี่นะ
เที่ยวสวนไหนมาคะ ไปเที่ยวสวนไหน
โอ้ไปสวนสามพี่น้องอ่ะ จ้า เราของเราสวนอะไรคะซำตะลม
สวน อาจารย์ค่ะ
เหรอคะโอ้เป็นไงขายดีไหมครับวันนี้
ค่ะวันนี้พอได้มันเป็นวันหยุดด้วย
ใช่ไหมลูก
เชิญค่ะแวะ
ผมเดินตาม
ก่อนได้นะคะ
3 วันค่ะ
อยู่ได้ 2-3 วัน
ส่งได้ค่ะ
2-3 วัน ได้
ประมาณวันจันทร์เจาะสามเหลี่ยมดู
โอ้
แล้วเราก็เอาเนื้อเอานิ้วจิ้มดูถ้าคิดว่าถูกใจในเนื้อที่เราต้องการแล้วเราก็ไปผ่า
จ้ะ เอา
เช็คเนื้อก่อนค่ะ
เดี๋ยวเดินไปชมชิมก่อนเดินไปชมก่อน
ค่ะ
จ้าลูก
ถามได้นะคะ
โอ้ทางนี้ก็เยอะเลย ภูเขาไฟศรีสะเกษ อันนี้พันธุ์อะไรคะ
นี่หมอนทอง
อันนี้ก็หมอนทองโอ้ยดูไม่ออกหมอนทอง
เขาไฟศรีสะเกษอำเภอขุนหาญ
เดี๋ยวอันนี้เป็นของขุนหาญเนาะ ของขุนหาญ เดี๋ยวจะพาเดินไปชมไปเรื่อยๆก่อน ทางนี้ก็ปอกแทบไม่ทันเลยเนี่ย หมอนทองพอดี
นี่ก็ต้องแต่เวลาเขาต้องออกมา เพราะว่าตรงนี้ประมาณบ่าย
อันนี้ก็หมอนทอง
ภูเขาไฟค่ะ
ภูเขาไฟ ร้อยร้อยร้อย นี่350
เนื้อประมาณเท่าไหร่คะ เอาตัวนี้ก็ได้ค่ะ กำลังน่าทาน
สุกกำลังน่าทาน อันนี้ก็พอดีไหมลูกดิ
ค่ะพอดีค่ะพอดีทานเลย
สุกน่าทาน สุกว่าทานวันนี้พรุ่งนี้ได้เลยอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
100 บาท
<laughs> เดี๋ยวไปดูแต่ละร้านก่อน เดี๋ยวจะพาไปชมไปเรื่อยๆก่อนแต่ละร้านก่อน แล้วค่อยเลือกดู อันนี้ไก่ฉีก260อันนี้ก็สับปะรดภูเขาไฟแน่นอนเลย ใช่ไหมลูก สับปะรดภูเขาไฟนี่ไงสับปะรดหม้อพันธุ์พื้นบ้านภูเขาไฟแน่นอนดูสิสีมัน แล้วลูก สวนแม่ทองแดง เป็นไงลูกค้าเยอะไหม เยอะใช่ไหมลูก
เขาก็เลือกแบบเป็นลูกกันมากกว่า
จ้าลูก โอ้โหเดี๋ยวเดินก่อนเดินเรื่อยๆก่อน มีมะม่วงด้วยนี่ก็คงจะเป็นมะม่วงภูเขาไฟแน่นอน <laughs> ใช่ไหมแม่ มะม่วงภูเขาไฟ เหรอ โอ้ เหรอคะ เหรอโอ้เหรอโอ้ปลูกอันนี้อยู่ใต้ต้นมะม่วง นี่ทางนี้ก็ โอ้โห แต่ละภูแต่ละภู สวยงามเหมือนคนขายเลย <laughs> ก็ พร้อมส่งลงกล่อง 3-4 วันรับประทานได้ โอ้โห มันหมอนทอง 160สุกพอดีทาน
เปลือกบางมากนะคะ
ใช่ไหมลูก ต้นเก่าแก่
35 ปี
ไร่ภูบุญ อันนี้ของอำเภอ
ขุนหาญค่ะ
อำเภอขุนหาญ เปลือกบางมากเลย พร้อมส่ง 3-4 วันทานโอ้ลูกใหญ่จังเลยเนาะ เหรอสุกพอดี นี่สุกพอดี โอ้ลูกใหญ่ๆนี่มันตกเท่าไหร่เนี่ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยลูก กี่กิโลเนี่ย3 กิโลของบ้านซำตะรมใช่ไหมแม่ ของ บ้านซำตะรม เกรดเอ เกรดเอพรีเมียม โอ้มีแต่ทุเรียนและทุเรียน ทุเรียนและทุเรียนทางนี้มี150 120สวัสดีค่ะแม่ อันนี้จากกันทรลักษณ์ ภูเขาไฟ อันนี้ก็มังคุดภูเขาไฟ บักเงาะภูเขาไฟ โอ้โหหลายซอกหลายซอยมากจริงๆ ได้หรือยังแม่แป๋ว
นี่แล้ว ชมอันนี้แหละค่ะ
ดูที่แต่ละถาดแต่ละถาด
เนาะสวยงามมากเลยค่ะทุเรียนภูเขาไฟ
สวยงามมากเลย ทุเรียนภูเขาไฟ
ค่ะ
เอาเป็นลูกหรือจะเอาเป็นถาดดี มีเฉพาะทุเรียนนะส้มโอก็มีเหมือนกัน เนี่ยส้มโอภูเขาไฟนะนี่นะ <laughs> ส้มโอ ส้มโอ
เอาแตงกวาครับปลูกในอำเภอเมืองจันทร์
เหรออ๋อ
ศรีสะเกษครับเป็นส้มโอศรีสะเกษ
ส้มโอศรีสะเกษอ่ะ น่าทาน เดี๋ยวจะพาไปบงในงานเขาก็จะมี เห็นไหมเขาก็จัดงานเหมือนกัน
วันนี้แม่เอา ข้าวไรซ์เบอร์รี่ไหมคะแม่โอเค มาได้เลยนะคะวางได้เลยจ้า
กดแก้ไข
อันนี้กี่ ลองชั่งดูสิลูกกี่กิโล ในตัวนี้เหรอกำลังสวย
ใช่ครับ อันนี้2.5 โลครับ
2.5 กิโล ประมาณกี่วัน
2-3 วัน
2-3 วันใช่ไหมครับ
ลองเจาะสามเหลี่ยมดูแล้วก็เอานิ้วจิ้มดูเนื้อตามที่ต้องการแล้วค่อยเก็บ
จ้ะ จ้าลูก
อันนี้ทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟจากขุนหาญค่ะ
อันนี้ หมอนทอง
ภายใน3 วันแล้ว
จากขุนหาญ
ทานไม่ได้ก็รับประกัน
จ้ะ
เรามีเคมีอะไร
จ้ะลูก
ตอนนี้วิธีเช็คเนื้อ
อ๋อ โอเค ลูกสวัสดีประมาณกี่วันลูก
เท่ากันค่ะ
โอ้ประมาณ 2-3 วัน จ้ะ เอาตัวนี้ก็ได้ลูกเช็คดูตัวนี้
330
330อันนี้โลละ150ใช่ไหมลูก
400
เป็น400ถ้วน
200อันนี้2.7 โล
ได้แล้วได้ทุเรียนไป กี่กิโลนะ2 ลูกนี่
อันนี้ 4-5 โล
4-5 โลนี่ก็คือทุเรียนหมอนทองจากภูเขาไฟจากอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ได้แล้วก็คงจะประมาณนี้แหละ ครับลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีค่ะ โอ้ยสวยจังเลย
สวยค่ะ
สวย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 
เอาอีกไหมคะ
ไม่แก่ต่อย
เปลือกบางนะคะ
เปลือกบางไม่แก่ให้ต่อย
เลือกเลยครับจะต่อยลูกไหนแก่ทุกลูก แก่หมดครับ
แก่หมดใช่ไหม โอ้พี่น้องเยอะเลย พี่น้องนักท่องเที่ยวเยอะ เอาเท่านี้ก็พอละ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ค่าเดินทาง 1,600 แต่มาซื้อบอกทุเรียนหมด 3,000
แม่ไปเบิด 3,800
โอ้ พากันมาจากไหนครับ
มาจากกาฬสินธุ์
โอ้มากุชินารายอยู่ที่ไหนครับนี่
กุชินาราย
โอ้อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์
กุชินารายบัวขาว
อ๋อคือ ชื่อบ้านบัวขาวอำเภอกุชินารายเนาะผมก็ยังไม่เคยไปเลยครับ มีแต่คนสวยๆหน้าตาดีๆทั้งนั้นเลย
นะคะต้องไปเที่ยวนะคะต้องไปเที่ยว
ใช่ไหมครับ ผมเป็นคนเขมรครับ
เป็นคนเขมรอุ้ยน่าตีกันแล้ว หล่อจังเลยคนเขมร
โอเคเดี๋ยวผมไปข้างในก่อนนะครับขอให้โชคดีนะครับเดินทางปลอดภัยครับ ไอศครีมทุเรียนใช่ไหมลูก กดไลค์กดแชร์ก็ได้ แล้วลูกโอ้ยดีจังเลยดูสิมีแต่คนสวยๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ไอศครีม รสทุเรียนใช่ไหม
แจกทุกวันนะคะ
แจกทุกวันเลยนะครับใครที่ต้องการ เนี่ยเป็นบ้านรัตนทรัพย์สุรินทร์ ให้มาได้เลยลูก ขอบใจขอบคุณมากค่ะ จ้าลูกจ้าลูกสวัสดีครับ เอาคือยืนอยู่บนจุดทิ้งขยะ <laughs>